5 สมุนไพรแก้ผื่นคัน นี่คือสมุนไพรใกล้ตัวนะครับที่เมื่อเกิดอาการผื่นคันจากหลายสาเหตุนะครับ เราสามารถใช้สมุนไพรใกล้ตัวมาแก้ไขอาการผื่นคันได้ และนี่ก็คือ 5 สมุนไพรแก้ผื่นคันที่อยากจะแนะนำให้นำมาใช้กัน อย่างแรกก็คือขมิ้นชัน ขมิ้นชันนั้นก็โดยการใช้เหง้าขมิ้นมาทำให้แห้ง ป่นให้เป็นผงละเอียด แล้วก็ใช้ทาตามบริเวณที่เป็นเม็ดผื่นคัน โดยเฉพาะในเด็กนั้นจะนิยมใช้ขมิ้นชันกันมาก สมุนไพรชนิดที่ 2 ก็คือตำลึง ใช้ใบสด 1 กำมือ จะใช้มากน้อยตามบริเวณที่มีอาการ แล้วก็ล้างให้สะอาด ตำให้ละเอียด ผสมน้ำเล็กน้อย แล้วคั้นน้ำจากใบ เอามาทาบริเวณที่มีอาการ พอน้ำแห้งแล้วก็ทาซ้ำบ่อยๆ จนกว่าจะหาย นั่นคือ 2 ชนิดไปแล้วนะครับ ต่อไปก็คือสมุนไพรชนิดที่ 3 ก็คือสำมะงา สำมะงานั้นใช้กิ่ง 3-4 กำมือ สับเป็นท่อนๆ แล้วก็ต้มน้ำอาบ อย่างที่ 4 ก็คือเสลดพังพอน ใช้ใบสด 1 กำมือ ตำให้ละเอียด คั้นเอาน้ำทาบริเวณที่เป็น หรือตำผสมเหล้าเล็กน้อยก็ดี อย่างที่ 5 ก็คือเหงือกปลาหมอ เอาต้นเหงือกปลาหมอทั้งรากสดหรือแห้งก็ได้ สับเป็นท่อนเล็กๆ 1 ขีด ผสมกับน้ำ 3-4 ขัน ต้มให้เดือด 10 นาที ทิ้งไว้ให้เย็นลง อาบน้ำฟอกสบู่ให้สะอาด แล้วจึงอาบน้ำยาที่ยังอุ่นๆ อยู่วันละ 2 ครั้ง ครั้งละ 3-4 ขัน ก็โดยการอาบน้ำยาแล้วก็ไม่ต้องอาบน้ำธรรมดา ไม่ต้องอาบน้ำธรรมดาอีกก็ได้นะครับ และทั้งหมดนั้นก็คือ 5 สมุนไพรแก้ผื่นคัน ได้แก่ขมิ้นชัน ตำลึง สำมะงา เสลดพังพอน และเหงือกปลาหมอ นี่คือสมุนไพรใกล้ตัวที่สามารถนำมาประยุกต์ใช้แก้ผื่นคันได้ ขอบคุณข้อมูลจากหมอชาวบ้าน